สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดหวานนะคะ episode นี้แอดหวานมีใจความสำคัญของซีรีส์เรื่องราชันย์เทพบรรพกาลค่ะ ตอนที่หนึ่งมาฝากทุกท่านนะคะ เรื่องนี้แอดหวานดูจบไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ก็แอดหวานขออนุญาตไม่ย้อนกลับไปดูเพื่อแคปรูปมาลงใน YouTube นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านที่ที่ฟังแล้วรู้สึกว่างงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกแอดหวานได้ที่ช่องความคิดเห็นนะคะ ว่าเออแอดไปแคปมาหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าคนไหนหรืออะไรอย่างนี้ หรือจะให้ทำป้ายชื่อหรืออะไรนะคะ ก็ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ แต่ว่า episode หนึ่งเรามาลองกันก่อนนะคะว่าว่าแอดไม่แคปรูปมานะคะ แต่ว่าลงรูปแค่นักแสดงไว้เนี่ยเพื่อนๆจะงงไหมนะคะ แล้วก็ถ้าแอดพูดเร็วไปนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ที่ติดลมแล้วอ่ะแอดก็จะไปเร็วมากเลยค่ะ ก็ต้องมีการดึงกันกลับมานะคะ คำสาปเวทค่ะได้พังทลายลงเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนนะคะ ก่อกำเนิดดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ขึ้นมา เป็นการรวมตัวของดาบวิเศษจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าด้วยกันนะคะ ก่อเกิดภัยพิบัติสุดๆให้แก่โลกมนุษย์นะคะ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆกลายเป็นเถ้าถ่าน หลอดแห่งพันธมิตรจักรพรรดิและทหารนับไม่ถ้วนเสียชีวิตในสนามรบ เพื่อต้องการช่วยเหล่ามวลมนุษย์ให้รอดชีวิตราชินีจักรพรรดินะคะ คือราชินีคือภรรยาของจักรพรรดินะคะ ก็ทำหน้าที่อารักขาดาบ แต่ดาบปีศาจดึกดำบรรพ์แค่ถูกผนึกอยู่ชั่วคราวเท่านั้น จักรพรรดิชางนะคะ มีคำสั่งเสียไว้ก่อนสวรรคตว่าให้หาตัวผู้แทนพระองค์เพื่อมากำจัดปีศาจนี้ซะ ต่อมาภาพก็ตัดมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ จิวฮวาเหมินเป็นสถานที่ที่คัดเลือกผู้มีฝีมือนะคะ เพื่อไปสู้กับดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ จุดประสงค์ก็เพื่อรักษาความสงบสุขของเก้าทวีปสวรรค์นะคะ จิวฮวาเหมินเนี่ยเป็นที่ฝึกตนของเหล่าผู้มีพรสวรรค์ ผู้ฝึกตนอยู่ที่เนี่ยจะมีพลังเวทอยู่อย่างแตกต่างกันมากมายหลายระดับนะคะ อย่างไรก็ตามรากเหง้าของดาบปีศาจได้ถูกฝังรากลึกลงในความมืดมิดอย่างเงียบๆมาช้านานนะคะ นี้จิวฮวาเหมินเป็นสถานที่ที่ไม่มีทางเลือกค่ะ แดนสวรรค์แห่งนี้นะคะ จะต้องส่งศิษย์ออกไปตามหาหินวิเศษดวงดาวนะคะ หินวิญญาณดวงดาวที่มีพลังของจักรพรรดิชางอยู่ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือเจ้านายที่แท้จริงของหัวใจและจิตวิญญาณกำลังจะปรากฏตัวขึ้นนะคะ อันนี้เป็นคำ intro <laughs> เป็นคำแบบบทนำขึ้นมานะคะในซีรีส์เลย ในตอนนี้นะคะเป็นเวลาของการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าเป็นศิษย์ ของสี่สำนักใหญ่ของจิวฮวาเหมินนะคะ เหลินเซียนซิง ท่านผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของจิวฮวาเหมิน เป็นผู้ดูแลการจัดการสอบครั้งนี้ที่เมืองเทียนยงนะคะ เพื่อหานักเรียนหาลูกศิษย์มาฝึกในจิวฮวาเหมิน ผู้คนต่างก็ทยอยเดินทางเข้ามานะคะ ยังเมืองเทียนยง มีคุณชายเย่นะคะก็เช่นกัน แล้วก็เขาควบม้ามาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ กลางเมืองนะคะ เกือบจะชนเด็กเลยนะคะ แต่โชคดีที่ฉินเหวินเทียนค่ะ พระเอกมาแล้ว ลูกเลี้ยงของตระกูลฉินนะคะ ช่วยดึงเด็กออกมาจากถนนได้ทันท่วงที ภาพก็ตัดมาที่ไปชิวชวีนะคะ แนะนำ แนะนำตัวนะคะ ของไปชิวชวี บุตรีคนงามของบ้านตระกูลไป และน้องสาวของนางคือไปชิงนะคะ ก็เดินทางมาถึงเมืองเทียนยงเช่นกัน แล้วก็เพื่อที่มาสอบเข้าเป็นศิษย์ของสี่สำนักใหญ่ด้วย ไปชิวชวีบอกกับทุกคนว่านางจะไม่ใช้สิทธิโควต้าพิเศษเพื่อเข้าเป็นศิษย์ของสี่สำนักใหญ่นะคะ เพราะมีแต่คนที่ไร้ความสามารถเท่านั้นที่จะใช้สิทธินั้น ไปชิวชวีจะสอบเข้าไปให้ได้ด้วยความสามารถของนางเอง เป็นเวลาเดียวกันกับที่ฉินเหวินเทียนนะคะ ก็มาถึงมาถึงในสถานที่จัดสอบพอดีนะคะ ฉินเหวินเทียนก็เล่าให้ไปชิวชวีฟังนะคะ ว่าราชสำนักส่งเย่เจียจวินมาที่เมืองเทียนยงแล้วนะคะ ก็คือคุณชายเย่ที่จะขับม้าควบม้ามาชนเด็กเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเย่เจียจวินนะคะ ต่อมาค่ะไปชิวชวีนะคะ ต้องการให้ฉินเหวินเทียนน่ะใช้เข็มเงินฝังเข็ม เพื่อช่วยให้นางอ่ะเป็นวิธีลัดนะคะ เพื่อช่วยให้นางได้ติดต่อกับดวงดาวจิตวิญญาณให้ได้นะคะ ทุกคนจะต้องอ้าปากค้างกับความสามารถของเธอค่ะ ฉินเหวินเทียนเนี่ยบอกไปชิวชวีว่าการใช้เข็มเงินเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นวิธีส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ คือทางลัด เพื่อจะไปเปิดจักรวาล ซึ่งตอนนี้ข้าข้าก็คือฉินเหวินเทียนนะคะ ยังฝึกไม่สมบูรณ์นะ ยังไม่สำเร็จวิชานี้ ไปชิวเฉวียนะคะ ได้ยินที่พูดนะคะ ได้ยินฉินเหวินเทียนพูดนะคะ เขานางก็บอกกับฉินเหวินเทียนว่าข้าเชื่อใจเจ้า ฉินเหวินเทียนจึงใช้เข็มเงินนะคะ ฝังบนศีรษะของไปชิวเฉวีย แล้วทั้งคู่ก็เดินพลังปราณกันค่ะด้วยวิธีลัดนี้ทำให้ไปชิวเฉวียผ่านเข้าไปในมิติจักรวาลชั้นที่สามได้นะคะ แต่การจะบังคับให้ได้มาซึ่งจิตวิญญาณแห่งสวรรค์ชั้นที่สี่นะคะ ขั้นที่สี่เนี่ยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะว่านางขึ้นไปด้วยทางลัดนะคะ ไม่ได้ฝึกตนเองนะคะ ต่อมาค่ะ ไปกวงเซิงนะคะ ก็มาพบกับฉินเหวินเทียงค่ะ ไป กวงเชิงเนี่ยก็คือไม่ชอบฉินเหวินเทียนนะคะ เพราะว่าฉินเหวินเทียนน่ะไม่เก่งนะคะ คือไปกวงเซิงอ่ะเป็นผู้ใหญ่ของบ้านตระกูลไปนะคะ ก็เป็นเป็นญาติเป็นญาติของไปฉิวชวีสาวสวยเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบฉินเหวินเทียนเลยนะคะ เพราะว่าฉินเหวินเทียนร่างกายอ่อนแอไม่โดดเด่นนะคะ ไม่มีอะไรเด่นสักอย่างจนด้วยนะคะ ไปกวงเฉิงจึงพยายามไล่ฉินเหวินเทียนนะคะ ให้ไปให้พ้นซะ ไปกวงเซิงเนี่ยจำที่ลูกพี่ลูกน้องของฉินเหวินเทียนพูดได้ว่าฉินเหวินเทียนน่ะไม่มีสายเลือดของสวรรค์นะคะ ไม่ว่าเขาจะฝึกวิชาเวทมากเพียงใด หนักเพียงใดก็ไม่มีทางจะบรรลุได้ ไม่สามารถติดต่อกับดวงดาวจิตวิญญาณได้ เพราะฉะนั้นไปชิวชวีไม่ควรจะแต่งงานกับฉินเหวินเทียนนะคะ ท่านแม่ทัพเจินหยวนท่านแม่ทัพเจินหยวนหรืออีกชื่อหนึ่งคือฉินเฉวียนนะคะ เคยพูดเอาไว้ว่าเป็นเพราะฉินเหวินเทียนมีชีพจรที่ผิดปกติ เขาควรจะไปที่จิวฮวาเหมินนะคะ เพื่อรักษาจุดนี้ก่อนนะคะ หากเขารักษาได้หายฉินเหวินเทียนก็มีโอกาสที่จะบรรลุวิชาขั้นสูงได้ นี้ภาพก็ตัดมาที่ฉินเหวินเทียนนะคะ มอบหินจิตวิญญาณนะคะ ให้กับไปชิวชวีเพื่อใช้รักษาอาการบาดเจ็บอาการบาดเจ็บของนางเกิดจากการที่นางใช้ทางลัดในการฝังเข็มอะค่ะ ไปไปขึ้นสู่ปราณอีกระดับหนึ่งขั้นที่สี่อะนะคะ แต่ก็ คิดไม่ถึงว่าไปกวงเซิงนะคะ ต้องการจะเอาชีวิตของฉินเหวินเทียนค่ะ โชคดีที่ไปชิงนะคะ น้องสาวคนเล็กนะคะ แอบได้ยินไปกวงเซิงเนี่ยส่งคนให้ไปฆ่าฉินเหวินเทียนซะ ไปชิงก็จึงรีบไปบอกให้ฉินเหวินเทียนนะคะ รีบหนีไปค่ะ แต่ไปชิวชวีเนี่ยก็มาขวางทางฉินเหวินเทียนไว้ค่ะ ไปชิวชวีบอกฉินเหวินเทียนว่าพวกเราไม่ใช่คนในโลกเดียวกันนะคะ ก็คือคนละชั้นนั่นเองนะคะ แปลความหมาย ท่านทำอย่างไรก็ไม่มีทางสื่อสารกับดวงดาวแห่งจิตวิญญาณได้ ข้าไม่ต้องการใช้ชีวิตกับเจ้า ข้าต้องการยกเลิกสัญญาแต่งงาน ฉินเหวินเทียนนะคะ ก็ออกมาจากไปชิวชวีอย่างขมขื่นใจเลยค่ะ ก็ถูกผู้หญิงบอกเลิกนะคะ โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ คนนี้คือโตมาด้วยกันเลย แล้วก็ มั่นกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มาแบบว่าตัดสัมพันธ์เลยนะคะนี่ฉินเหวินเทียนก็กำลังเศร้าๆค่ะ ก็เดินมาตามถนนในเมืองนะคะ ทันใดนั้นพวกนักฆ่าก็เข้ามาลุมฉินเหวินเทียนค่ะ แล้วก็ตามล่าฉินเหวินเทียนจนกระทั่งฉินเหวินเทียนเนี่ยตกลงไปจากหน้าผานะคะ ทีนี้ พักตรงฉินเหวินเทียนก่อนนะคะ ฉากมันก็จะตัดสลับมาที่ในวังค่ะฮ่องเต้กำลังทรงประชวรหนักเลยนะคะ ส่วนรัชทายาทก็ยังทรงพระเยาว์ค่ะ หวังอี้เหิงนะคะ แห่งเจินเจียงเป็นอุปราชอยู่ในสภานะคะ ท่านลุงนี้ผู้นำแห่งตระกูลเย่ค่ะ อำมาตย์เย่ม่อนะคะ ก็นำดอกไม้น้ำแข็งปิงลิ่วที่ถูกส่งมาจากอาณาจักรอี้เหิงเฉวียนะคะ ซึ่งเล่ากันว่าจะออก ใบหนึ่งนะคะ คือใบอ่ะใบใบเดียวเนี่ยออกมาทุกๆสิบปี คือทุกสิบปีมีใบออกมาหนึ่งใบนะคะ ความหมายอีกด้านหนึ่ง และดอกไม้นะคะจะบานทุกๆหนึ่งร้อยปีค่ะ ดอกไม้น้ำแข็งนี้นะคะจะสามารถรักษาโรคค่ะได้ทุกชนิดเลยนะคะ ทันใดนั้นค่ะ ม่อชิงเฉิงค่ะ ม่อชิงเฉิงบุตรีของตระกูลม่อนะคะ ก็เดินทางมาถึงค่ะ พอม่อชิงเฉิงมาถึงเนี่ยดอกปิงหลิวนะคะ ก็บานออกทันทีค่ะ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องรอร้อยปีเลยนะคะ ก็พอม่อชิงเฉิงมานะคะ ก็บานทันทีค่ะ เย่ม่อแห่งตระกูลเย่นะคะ ก็หน้าแตกไปเลยนะคะ เย่ม่อคืออมาตย์นะคะ อมาตย์เย่ม่อแห่งตระกูลเย่ที่เพิ่งเล่าให้ฮ่องเต้ฟังเมื่อกี้ว่า ไอ้ต้นเนี้ยต้นไม้เนี่ยมันวิเศษมากเลยนะ ใบเฉพาะใบเนี่ยสิบปีออกใบหนึ่ง ถ้าดอกเนี่ยร้อยปีอะบาน แต่พอม่อชิงเฉิงเดินผ่านเท่านั้นนะคะ เข้ามาในท้องพระโรงเท่านั้นดอกไม้บานเลยค่ะ นี้ม่อชิงเฉิงก็กราบทูลอุปราชว่าท่านพ่อของนางป่วยนะคะ จึงไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้าได้นางก็เลยมาเองนะคะ ข้าม่อชิงเฉิงจึงมาที่สภานี้ในนามของท่านพ่อนะคะ นี่อมาตย์อมาตย์เย่ม่อเนี่ยก็โต้โต้กับม่อชิงเฉิงว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนนะคะ ได้เข้ามาในสภาต้าอี้ไม่เพียงแต่พ่อของเจ้าไม่มา แต่ยังส่งเด็กผู้หญิงนะคะ รุ่นเจ้านะคะ คือรุ่นเด็กอ่ะเข้ามาอีก หยามเกียรติสภาต้าอี้มากอ่ะฮะม่อชิงเฉิงก็โต้เย่ม่อว่าอย่างไรก็ตามนางก็เป็นองค์หญิงแห่งจักรพรรดินักปราชญ์นะคะ ข้าสามารถเดินทางไปไหนก็ได้ในพระราชวังของอาณาจักรอี้นะคะ เอาละค่ะ ก็ตัดไปอีกแล้วค่ะ ภาพก็ตัดไปที่คุณชายใหญ่ตระกูลเย่นะคะ คือตอนที่หนึ่งมันเป็นการแนะนำตัวละครสำคัญสำคัญนะคะ ภาพก็จะตัดบ่อยนิดนึง นี่ก็มาแนะนำคุณชายใหญ่ตระกูลเย่ค่ะ ก็จะไปเชิญนะคะ ม่อชิงเฉิงเข้าร่วมการแข่งขันสอบเข้าสี่สำนักใหญ่นะคะ คือคุณชายใหญ่ตระกูลเย่เนี่ยหลงรักม่อชิงเฉิงนะคะ รักมากเลยค่ะ แต่ว่าเขามาเชิญนะคะ แต่ก็ไม่พบค่ะ ไม่พบกับม่อชิงเฉิง พบแต่คนรับใช้นะคะ ม่อชิงเฉิงแปลงเป็นชายแล้วค่ะ แปลงเป็นชายแล้วก็ออกเดินทางไปแล้วค่ะ พยายามออกเดินทางไปเทียนยงแล้วนะคะ ก็คลาดกันกับคุณชายใหญ่ตระกูลเย่ นี้ในระหว่างการเดินทางอ่ะ ม่อชิงเฉิงก็เห็นตุ๊กตาปั้นดินเหนียวค่ะ ก็นึกถึงเรื่องราวของจักรพรรดิปีศาจรัตติกาลนะคะ ที่ท่านปู่เคยเล่าให้นางฟังนะคะ ตอนที่ม่อชิงเฉิงยังเป็นเด็กนะคะ คือก็ภาพตัด flashback ไปที่ตอนที่คุณปู่ท่านปู่เล่าเรื่องราวของปีศาจนะคะจักรพรรดิปีศาจรัตติกาลให้นางฟัง ทีนี้ค่ะฉินเหวินเทียนนะคะ หลังจากที่ตกหน้าผาไปแล้ว ภาพก็ตัดมาที่ฉินเหวินเทียนแล้วค่ะฉินเหวินเทียนของเรานะคะ หลังจากตกหน้าผาไปแล้ว พบว่าเขาไม่ตายค่ะ ก็ถ้าเขาตายก็จบเลยนะคะ ตอนที่หนึ่งก็มีตอนเดียวจบนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ฉินเหวินเทียนฟื้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็เข้าไปพักในถ้ำนะคะ ที่บังเอิญสุดๆค่ะว่า ไอหินจิตวิญญาณดวงดาวนะคะ ก็อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ก็ทำให้ฉินเหวินเทียนกลายเป็นเจ้าของหินจิตวิญญาณดวงดาวคนใหม่นะคะ แบบฟลุกๆค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ